ต้องปฏิบัติธรรมที่บ้านให้เป็นด้วย เข้าใจอย่างไรก็เชื่อแบบนั้น ปฏิบัติธรรมเจริญสติแบบนั้น สติคือการรู้ตามจริงว่ากำลังมีอะไรให้รู้ ไม่ใช่มีอะไรให้อยากได้ ไม่ใช่แม้แต่จดจ่อรอความสงบ แค่กำลังมีความฟุ้งซ่านให้รู้แล้วรู้ แค่สังเกตว่าความฟุ้งซ่านต่างไปในแต่ละลมหายใจ เท่านี้ก็เรียกว่ามีสติแล้ว การปฏิบัติธรรมเจริญสติคือการทำให้สติเจริญขึ้น รู้ความจริงเกี่ยวกับกายใจที่กำลังปรากฏให้รู้อยู่เดี๋ยวนี้ การปฏิบัติธรรมที่บ้านคือการทำให้สติเจริญขึ้นที่บ้าน ไม่ใช่รอไปวัดแล้วค่อยพยายามเจริญสติ หรือพอกลับมาบ้านแล้วขาดสติก็ช่างมัน หัวใจในการปฏิบัติธรรมที่บ้าน คือการทำการเข้าใจเฉพาะตัวว่ามีอะไรในกายใจของคุณที่แสดงความไม่เที่ยงให้ดูบ่อยๆ เพราะเมื่อดูความไม่เที่ยงในตนเองได้บ่อยๆ สติแบบพุทธก็ค่อยๆเจริญ และความทุกข์ความอึดอัดแบบที่คุณมีจะค่อยๆเสื่อมสลายหายไปใน3วัน7วัน ความไม่เที่ยงที่ดู ได้บ่อยๆของคนยุคเราได้แก่ความฟุ้งซ่านและโทสะ คนยุคเราฟุ้งซ่านจนทรมานใจและหงุดหงิดโกรธเกรี้ยวบ่อยเหมือนถูกไฟคลอก เพื่อจะดูความฟุ้งซ่านและโทสะได้จริง ต้องมีเครื่องทุ่นแรงเป็นทุน ได้แก่การรู้จักสังเกตลมหายใจแห่งความสุข สังเกตว่าเมื่อเริ่มหายใจด้วยการค่อยๆขยายหน้าท้อง สายลมหายใจจะยาว ความรู้สึกจะสบาย เมื่อคุ้นกับลมหายใจแห่งความสุขได้บ่อยๆ อย่างน้อยสักชั่วโมงละครั้งสองครั้ง พอถึงเวลาต้องใช้ เช่นคิดฟุ้งซ่านทรมานใจก็หายใจอย่างเป็นสุขขึ้นมาทีหนึ่ง เพื่อเปรียบเทียบดูว่าที่ลมหายใจนี้ฟุ้งหนักแค่ไหน ลมหายใจต่อไปเบาลงหรือหนักขึ้นไปอีก เพียงเท่านี้ความฟุ้งซ่านทรมานใจก็จะรบกวนใจคุณไม่นาน แต่จะกลายเป็นการมากระตุ้นให้เกิดสติปัญญาจริงๆ เห็นของจริงว่าความฟุ้งซ่านทรมานใจเขาเพื่อแสดงความไม่เที่ยง เพื่อให้คุณฝึกดูอนิจจังให้เป็น หรือเมื่อโกรธจัดแทนที่จะฟ้าสายฟ้าออกจากปาก จากมือจากไม้ก่อบาปเวรกรรม มีเรื่องมีราวกับชาวบ้านแบบที่เคยๆ แค่หายใจอย่างเป็นสุขทีหนึ่ง เพื่อเปรียบเทียบดูว่าที่ลมหายใจนี้โกรธแรงแค่ไหน ลมหายใจต่อไปเบาลงหรือแรงขึ้น เพียงเท่านี้โทสะบันดาลบาปเวรเดิมๆขึ้นไม่ได้ แต่จะกลายเป็นมาเพื่อช่วยแสดงความไม่เที่ยง เพื่อให้คุณฝึกดูอนิจจังให้เป็น เมื่อเห็นว่าหัวใจของการปฏิบัติธรรมที่บ้านคืออะไร คุณจะเห็นผลตั้งแต่วันแรกๆ และติดใจพอที่จะเจริญสติในวันต่อๆไป โดยไม่ต้องรอว่างให้พร้อมพอที่จะปลีกวิเวกไปปฏิบัติธรรมนอกบ้านที่ไหนอีก และถ้าไปปฏิบัติธรรมที่วัดหรือในป่าในถ้ำก็จะเป็นการเพื่อต่อยอดให้เจริญถึงที่สุด ไม่ใช่เพื่อไปนับหนึ่งใหม่ และครั้งแล้วครั้งเล่า สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ